โอ้ โดนโทษ โอ้ โดนแล้วนะครับ ใจสวยๆเลย สวยๆเลย หนึ่งแต้มครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ที่ชอบการตกปลานะครับวันนี้พบกับ ตกปลาวันหยุดนะครับกับหนึ่งคลิปนะครับวันนี้วันหยุดวันเสาร์นะครับ วันนี้ก็ออกหมายใกล้ๆบ้านนะครับไม่ได้ไปไกลนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ โควิดกำลังระบาดเยอะทีเดียวนะครับผม รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับผม อ่าก็ขอบคุณนะครับขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะๆนะครับที่ กดเข้ามาติดตามเพิ่มนะครับหลายท่านนะครับก็เป็นกำลังใจให้ตกปลาวันหยุดที่จะทำคลิปต่อๆไปนะครับ วันนี้ก็ได้มาแล้วครับหนึ่งแต้มเมื่อกี้นะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่า จะได้ตัวหรือเปล่าวันนี้นะครับก็เลย ยังไม่ได้ทักทายก็ ทดสอบก่อนเทสก่อนนะครับ ก็ไม่พลาดนะครับ ได้มาแล้วหนึ่งแต้มนะครับเดี๋ยวเราลุ้นแต้มที่สองนะครับผม ครับผมรอลุ้นต่อครับ โอ้ไซส์สวยๆเลยครับตัวนี้ บิ๊กๆเลย เท่าแขนเลยนะครับ แต้มที่สองไซส์ big นะครับสุดยอดครับแต้มที่สองครับสุดยอดครับ โอ้ย หลุดครับ พลาดได้ไงเนี่ย ลืมใส่แว่นหรือเปล่า